ประวัติ ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ โดยท่านพระอาจารย์ พระมหาบัว ญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด จังหวัด อุดรธานี โชคดี ท่านโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ได้พบ พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนา ที่ประเสริฐ ท่านโชคดี ที่ได้อยู่ใต้พระบรมสมภารพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพล มหาราช ผู้ครองราชย์ยั่งยืนนานนับ60 ปี และเป็นพระมหากษัตริย์ที่ ทรงครองราชย์นานที่สุด ในโลก มิถุนายน 2489 ท่านโชคดี ที่ได้พบ ท่านพระอาจารย์มหาบัว แห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี พระอรหันต์ที่ยังมิได้ดับขันธ์ แม้วัยจะเกือบ100ก็มิได้ย่อท้อ ต่อการช่วยชาติช่วยพระศาสนา ช่วยสัตว์โลกนานับ ประการ จนสุดประมาณ ดังนั้นการดำเนินรอยตามเหนือกล้าวทั้งสอง ด้วยการคิดดีทำดี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ประกอบอาชีพสุจริต มีจิตเมตตา ไหว้พระสวดมนต์ภาวนา บุญกุศลมหาศาล ย่อมไม่ไปไหน ความเจริญรุ่งเรืองจะส่งผล ต่อท่าน ชั่วนิจ นิรันดร์ ขอนอบน้อมถวายกตัญญูกตเวทิตา คุณ และบูชาคุณ หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน โดยศิษยานุศิษย์ คำนำ หนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ซึ่งท่านกำลังถืออยู่ในขณะนี้ เคยได้รับการพิมพ์ถวาย เป็นอานิสงส์แด่ล้นเกล้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2523 ในครั้งนั้น ปรากฏว่ามีผู้สนใจในปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ อย่างมากมาย ท่านมีประวัติที่งดงามมาก ทั้งเวลาเป็นคฤหัสถ์และเวลาทรงเพศเป็นนักบวช เป็นอาจารย์ทางวิปัสสนาที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงของบรรพชิต และคฤหัสถ์เกือบทั่วประเทศ นอกจากนั้น ท่านยังมีสานุศิษย์ทั้งนักบวชและฆราวาสในประเทศลาวอีกมากมายที่เคารพเลื่อมใส และแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปแล้วเกือบ 60 ปี แต่ประวัติอันงดงามของท่านตั้งแต่ต้นจนอวสานสุดท้ายไม่มีความด่างพร้อยเลย นับได้ว่าเป็นประวัติที่หาได้ยากในสมัยปัจจุบัน และยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของสานุศิษย์ทั่วหน้าอย่างไม่รู้ลืม ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยและคุณท่านพระอาจารย์มั่นผู้เป็นเจ้าของประวัติจงกำจัดภัยพิบัติสารพัดอันตราย อย่าได้มีแก่ท่านทั้งหลาย ขอให้มีแต่คุณธรรมที่พึงปรารถนา และความสุขกายสบายใจ เพราะอำนาจแห่งบุญเป็นที่พึ่งพิง อิงแอบแนบเนื้อ ท่านไปตลอดสาย อย่าได้มีวันเสื่อมคลายหายสูญ จงสมบูรณ์พูนผลไปด้วย สมบัติอันอุดมมงคลนานับประการ ตลอดวันย่างเข้าสู่พระนิพพาน อันเป็นบรมสุขทุกทั่วหน้ากันเทอญ หนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนมีความมุ่งหมาย ประสงค์ให้ทุกท่านที่มีศรัทธาเป็นเจ้าของด้วยกัน พิมพ์เป็นธรรมทานได้ทุกโอกาส ไม่ต้องขออนุญาตแต่อย่างใด ส่วนจะพิมพ์เพื่อจำหน่าย ขอสงวนสิทธิ์ดังที่เคยปฏิบัติมาทุกเล่มที่ผู้เขียนเป็นผู้เขียนขึ้น เพื่อเทิดทูนพระศาสนา และครูอาจารย์ตามกำลังด้วยความบริสุทธิ์ใจ